ละลายนมแม่อย่างไรให้คงคุณค่าสารอาหารในนมแม่ไว้จึงปังมากสุดวิธีนี้ค่ะ แนะนำวิธีละลายนมแม่ที่แช่ไว้หน่อยค่ะ และมีวิธีเก็บนมแม่ที่ละลายแล้วยังไงคะ ให้คุณแม่เคลื่อนย้ายนมแม่จากช่องแช่ฟรีซนะคะ มาไว้ที่ช่องตู้เย็นธรรมดานะคะ ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้นมแม่ที่แช่แข็งปักๆนะคะ ละลายกลายเป็นน้ำค่ะ การปล่อยให้นมแม่แช่แข็งนี้ค่อยๆ ละลายในตู้เย็นจะสูญเสียไขมันในน้ำนมแม่น้อยกว่าการละลายในน้ำอุ่นค่ะ และเมื่อนมแม่แช่แข็งละลายกลายเป็นน้ำจนหมดแล้วนะคะ ก็แบ่งเทใส่ขวดนม ในปริมาณที่ลูกกินหมดต่อมื้อ ปิดฝาและเก็บนมแม่ที่ละลายกลายเป็นน้ำแล้วนี้นะคะ เก็บแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดานมแม่นี้จะเก็บได้นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือประมาณ หนึ่ง วันค่ะ ซึ่งหากนานเกินกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ นมแม่นี้นะคะ กินไม่หมดแนะนำให้ทิ้งไป อาจทำให้เชื้อโรคนะคะ เติบโตได้ลูกกินเข้าไปนะคะ ก็อาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการท้องเสียได้ น้ำนมแม่ทุกหยดมีคุณค่าสารอาหารเก็บรักษานะคะ คุณค่าสารอาหารในน้ำนมแม่นะคะ ด้วยถุงเก็บน้ำนมอย่างดีและมีคุณภาพอย่างถุงเก็บน้ำนมละมุนเหมือนกันกับแม่โบก็ได้ หรือคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ประหยัดเงินในกระเป๋าแม่นะคะ ด้วยถุงเก็บน้ำนมlamindแบบนี้ก็ได้ค่ะ พิกัดถุงเก็บน้ำนมแม่นะคะ จิ้มได้ตะกร้าด้านล่างคลิปค่ะ